ส่วนการไฟฟ้านครหลวงได้ปรับปรุงอาคารเก่าแก่ที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปีนะคะที่เขตวัดเลียบกรุงเทพมหานครนำมาจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้านการไฟฟ้าค่ะ นายเทพศักดิ์ ถิตรักษารองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือ เอ็ม อี เอ เป็นประธานในพิธีบวงสรวงโครงการสำรวจและออกแบบยกอาคาร หนึ่ง เอ็ม อี เอ การไฟฟ้านครหลวงเขตวัดเลียบกรุงเทพมหานคร โดยมีกรมศิลปากรและวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย เป็นที่ปรึกษาวางแผนสำรวจและออกแบบบูรณะเพื่อจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยย้อนประวัติศาสตร์ด้านการไฟฟ้าของไทยอาคารแห่งนี้มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อย ปี ก่อสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า และเป็นที่ตั้งของโรงไฟฟ้าแห่งแรกของประเทศไทย เป็นที่ทำการของบริษัทไฟฟ้าสยามจำกัด ซึ่งผลิตและจำหน่ายกระแสไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า อีกทั้งยังดำเนินกิจการรถรางจากนั้นเมื่อปี พอศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม รัฐบาลได้เข้าดำเนินการเปลี่ยนชื่อเป็นการไฟฟ้ากรุงเทพ สังกัดกระทรวงมหาดไทย ต่อมามีการก่อสร้างกองไฟฟ้าสามเสน เริ่มจำหน่ายกระแสไฟฟ้าบริเวณตอนเหนือของคลองบางกอกน้อยและคลองบางลำพู เมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด จนกระทั่งเกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล ได้รวมกิจการการไฟฟ้ากรุงเทพ และกองไฟฟ้าหลวงสามเสนเป็นรัฐวิสาหกิจ โดยใช้ชื่อการไฟฟ้านครหลวงเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยแห่งนี้ทาง เอ็ม อี เอ ก็มุ่งหวังให้เกิดประโยชน์ต่อการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย เสริมคุณค่าทางประวัติศาสตร์สังคมและประเทศชาติ เพิ่มคุณภาพชีวิตสร้างความสุขของประชาชนที่ได้เข้าชม รวมถึงเป็นสถานที่สำคัญเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของเมืองมหานคร เชื่อมโยงกับสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ อย่างเช่นตลาดยอดพิมาน สวนลอยฟ้าเจ้าพระยา สถานที่พักผ่อน และยังเป็นจุดชมวิวที่มีความสวยงามกลางแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยค่ะ